เอาค่ะท่านผู้ชมก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขแม่ทางเหนือเด้อค่ะมื้อนี้เป็นวันดีวันคู่ค่ะ วันพฤหัสเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียกะ เซินมังกรเพิ่น มาติดฝาผนังหน้าบ้านค่ะท่านผู้ชมหมอดูเพิ่นบอกค่ะ นี่เอาเท้าหันหน้ามาดูเป็นสิริมงคลถือ จุดธูปเซินเพิ่น นักคักเนาะ ค่ะเฮงเฮงปังปังทุกสิ่งทุกอย่างเด้อการงาน ร่างกายสุขภาพแข็งแรงผ้า เอฟ ซี ถือรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
สามตัวสองตัวถูกงวดเด้อทั้งไทยทั้งลาวค่ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขของ แม่ทางเหนือเด้อค่ะบัดนี้เอาบัดนี้เออ ถือหัวมาแล้วบัดนี้
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาค่ะท่านผู้ชมก่อนสิไปอ่า สนทนากันกับแม่เพิ่นเนาะ
ครับผม
ค่ะแม่ทางเหนือ ลักลอยเถ่าไปอีกแล้ว
อืม
งวดนี้เข้า สองตัวเลยคู่ทาง
นี่ ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อันนี้หมู่บ้านเนาะ
แม่นล่าสุด
ค่ะ เบิ่งนี่ก็เข้าค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
คูทางอีกแล้ว
ค่ะ ทางอีกว่าเถ่า
ทางอีกแล้วสี่ไปหลักร้อยอีกสามไปหลักหน่วย
โอ้อันอันนี้ทางทางลอยกับหน่วย
อืม
อันนี้ทาง
ร้อยกับสิบ
โอ้
มีทางอยู่บ่
อันนี้มีทางว่าเถา
บ่ มีไปหลักร้อย
หลักลอย สามงวดติดสี่งวดที่เขาบ่ได้ลงเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งงวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นจะให้ตัวใด เอาคลิปนี้แม่สิสนทนานำเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชี่ยหลังหวยออกเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้น้ำเชี่ยก็ได้รับสายจากแม่ทางเหนือค่ะเลขแม่ทางเหนือนี่แม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขเด่นบน ค่ะเลขเด่นบนน้ำเชี่ยตามมานี่ ประมาณห้าหกงวดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมประมาณห้าหกงวดเลขแม่ไปหลักร้อยอีกค่ะท่านผู้ชมเจ็ดค่ะเจ็ดไปหลักร้อยค่ะงวดนี้เขาคู่ทางค่ะท่านผู้ชมไปทั้งหลักร้อยและหลักสิบเพราะว่าเพิ่นให้เด่นมาเจ็ดกับแปดค่ะท่านผู้ชมหลักร้อยคืองวดที่ ห้านี่แหละค่ะท่านผู้ชมคันจำว่าผิดเนาะค่ะ แม่เพิ่นโทรมาเพิ่นสิปล่อยให้ต่องวด หลังหวยออกเดี๋ยวนี้น้ำเชี่ยอัดคลิปหลังหวยออกเด้อค่ะท่านผู้ชมวันที่สิบหกแต่ว่าน้ำเชี่ยสิ ไปออกอากาศวันที่สิบเจ็ด สิงหาคมหกสิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำเชี่ยสิสรุปเลขให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะเลยเลยเอาแม่ไปออกวันที่ สิบเจ็ดสิงหาคมหกสิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่าเลขกะเข้าหลายสำนักอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยกะบ่ถืกค่ะ เพราะว่าซื้อบนลงล่างซื้อล่างขึ้นบนค่ะท่านผู้ชมค่ะกลับอย่างดีพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่าสู้กันต่อสู้กันไหมเนาะค่ะท่านผู้ชมอ่าตั้งใจว่าสิเอาของพี่ต้อยเลขอ่าสี่คู่เนาะค่ะพี่ต้อยกับอ่าพี่ประกายค่ะ เข้าสองงวดเนาะค่ะท่านผู้ชม ต้องขอบคุณแฟนคลับของน้ำเชียที่เพิ่นคอยสนับสนุนแล้วก็ชี้ทางให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียก็ทำตามเพิ่นทุกอย่างค่ะ ที่เพิ่นบอกมาค่ะกะจนว่าพี่น้องเพิ่นได้เนาะค่ะท่านผู้ชม บางท่านเพิ่นก็เห็นสองดับเพิ่นก็บ่เอาค่ะ บางท่านเพิ่นก็บ่สนดับเพิ่นก็ถึงได้เนาะค่ะท่านผู้ชมอ่าแม่กทมน่าเสียดายมากค่ะท่านผู้ชมอ่าวัน วันที่ที่แม่ลงเครื่องมาเพิ่นให้ห้าเจ็ดหกค่ะท่านผู้ชมห้าเจ็ดหกมันไปล่างเนาะค่ะ โอ้ย สู่ต่อสู่กันไหมค่ะท่านผู้ชม เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่ เอฟ ซี ทางเหนือน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณแม่ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีลูกสวัสดี
ค่ะ แม่ โอ้ สุดยอดมากไปหลักร้อยอีกแม่
หลักร้อยหลักแรก
ค่ะ หลักร้อยแล้วก็หลักสิบด้วยค่ะแม่
มันมาคู่ทางเนาะเลขเนาะ
จ้ะมาคู่ทางแต่แม่ประกบคู่ให้น้ำเชียร์มันไปล่างเนาะแม่เนาะเจ็ดหกค่ะ โอ้ค่ะ เลข
หัวหน้าได้ส่งกับสูตรด้วยลูก
ได้หกกับศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
เออ
ค่ะ
จับจับไว้หกหกหกสามหกเก้า
อ่า
สามคู่
ตัวไหนนะคะแม่
หกหกหกสามหกเก้า
หกหกหกสามหกเก้าค่ะ
หกเก้า เนี่ยมันไม่แค่นี้มันมาคู่ทางเราจับไม่เป็นเนาะ
ค่ะ
มันมาเจ็ดกับแปดมันมาเจ็ดแปดสอง
ค่ะ
ข้างล่างมันออกหกเจ็ด
สามหกหกค่ะท่านผู้ชม
มันมาตลอดบางทีมันก็ลอยคู่อ่ะไม่ไปรักแปดเจ็ดนั่นแหละเจ็ดแปดอ่ะ
มันเดินมายาวเนาะแม่เนาะ
เออมันเดินยาว
ยาวมากค่ะ
เออถ้าใครใครที่ว่าเขาห่วงไม่ต้องไปเอาละเอานี่แหละแน่นอน
โอ้ย ขอบพระคุณแม่หลาย ๆ เด้อค่ะ ค่ะ
ห่วงมันห่วงได้มันมีแล้วแต่ดวงคนลูก
ค่ะ
เราขนาดแม่ล็อกเป็นแม่ยังเป็นรักอีกตัวไง
ค่ะ
แต่แม่ให้แต่แม่ให้กาแฟน้ำชาไม่เอา
บ่ ค่ะกาแฟน้ำชาบ่เอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้เป็น
เอาเลขให้อย่างเดียว
ค่ะสะพานบุญค่ะ
เอาเลขให้อย่างเดียว
ขอบพระคุณแม่หลายๆเด้อค่ะอยู่ดีมีแรงเด้อแม่ ค่ะ
จ้าจ้าลูกเพราะว่า
ค่ะ
เราห่วงมันไม่ไม่ใช่ของวันนี้เรามีใจให้เราต้อง
ค่ะ
เต็มใจให้ให้ไปเลย
ค่ะ
ไม่ต้องเราไปคิดอันงั้นนี้โอเขาว่าที่เขาห่วงไม่ต้องไปเอาลูก
ค่ะ เอา
เอาที่แม่นี่แม่ก็ล็อกเข้าตลอดอ่ะแต่มันจะเว้นงวดหนึ่ง เว้นงวดมันจะลุยลุยลุยแล้วมันจะเว้นงวดหนึ่ง
อืม ค่ะ
เพราะบางทีมันก็มาคู่ข้างบน อย่างเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยมันจะมาคู่เงี้ย
งวดที่ผ่านมาเนาะแม่เนาะ
เออมันลุยคู่แต่วันนี้แม่นึกว่ามันลุยคู่มันก็คู่จริงอ่ะคู่บนอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นเจ็ดแปดสองอ่ะ
อืม ค่ะ โอ
รับแปด้เจ็ดเจ็ดแปด
ค่ะ มาคู่ทางค่ะท่านผู้ชม
เออคู่ทางเราเล่นไม่เป็นนะคู่ทาง
แม่นอยู่แม่
แม่เล่นไม่
แล้ว จับคู่ให้อีกสามคู่นะคะท่านผู้ชมก็คือเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกไปลงล่างค่ะท่านผู้ชม
เป็นลงล่าง
ค่ะไปลงล่าง งวดนี้มาแล้วหกกับศูนย์
งวดหน้า
ค่ะ
หกหกหกสามหกเก้า
หกหกหกสามหกเก้าค่ะท่านผู้ชม
ก็แม่บอกน้ำเสียแล้วว่าวันพุธมันต้องมีพุธสองพุธเก้าเนี่ย
อืม
ที่ว่าน่ะมันมาสองงวดที่แล้วจันสี่จันหกมาสี่หลักร้อย
แล้วงวดนี้ล่ะแม่บัดนี้
งวดนี้วันวันศุกร์ศุกร์สามศุกร์เก้าแม่เก็บใส่หกสาม้
โอ ค่ะท่านผู้ชมสุกสามสุกเก้าค่ะ
หกเก้าอ่ะ
งวดงวดที่แล้วเพิ่นบอกอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า อ่าอะไรนะแม่ที่แม่พูดพูดดีๆค่ะ มันมัน
อะไรเนี่ย
มันมันจะมาอะไรนะคะ แม่มันออกวันพุธนะคะ
พุธสองพุธเก้าลูกสองมันแม่
อืมพุธสองพุธเก้าค่ะสองมันมา
จันสี่จันหก จันสี่จันหกงวดที่แล้วมันแม่สี่ห้าสามอ่ะ
อื
ที่แม่ได้สี่กับสามอ่ะ
มงวดนี้นะแม่ว่าไงคะแม่
งวดนี้สามกับเก้า
สามกับเก้า
มันต้องเห็นให้ตัวหนึ่ง
ค่ะ สุกอะไรนะแม่ที่แม่บอกสุกอะไรนะคะ
มันห้อยมานะ สุกสามสุกเก้าลูก
สุกสามสุกเก้า
เออมันจะมาอย่างเงี้ยมันห้อยมาตัวหนึ่ง
สุกสามสุกเก้าค่ะท่านผู้ชม
ถ้าแม่ชอบวิ่งนะวิ่งวิ่งตัวเดียว ทุกงวดนะนำเสียแต่มันมันน้อย
อืมเรางบน้อยด้วยเนาะแม่เนาะ
เอองบน้อย
ค่ะ
เราแทงงี้เราเออยังมีหวังอยู่
ค่ะ
มันมีแค่สามคู่แม่จะปล่อยให้แม่ปล่อยเยอะ
ค่ะแม่สามคู่
ใครที่เขาว่า งนอย่างนี้เอาใครไหมไม่ใช่แม่ออกปุ๊บแม่ล็อกไปเลย
ใช่ค่ะ ออกปั๊บแม่โทรหาก่อนเป็นคนแรกเลยค่ะ
เออเพราะว่ามันเราเราทำเป็นนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเก็บไม่เป็นหรอกต้องตัวดีๆยิ่งนำเชียร์บอกว่า พอสำเนียงดับสองเอ๊ะ มันใช่เหรอ
<laughs>
ไปเอาแปดหนึ่งอ่ะ
โอ้ยแม่เราหลบปั๊บเลยเนาะแม่เนาะ แต่ว่าก็ไม่ว่าแกหรอกแม่แกก็ดับอยู่อยู่ค่ะ
ไม่ใช่เลย ดาบแต่พูดถึงแต่งวันนี้แกเอามาอยู่
ค่ะ <laughs> แม่ปีนี้ไปสองงวดแล้วนะแม่ปีหนึ่งนี่หลุดสองงวด
เออแกจะหลุดอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ของแม่เนี่ยมันจะลุยลุยแล้วมันจะพักงวดหนึ่ง จากนั้นมันจะลุย มาคู่มาเดี่ยวมาคู่มาทางเงี้ย
อืม
ตลอดตลอดเลย
แม่ แม่เคยจดสถิติไว้ไหมปีหนึ่งเขาจะหลุดกี่งวด
เอ๊ะไม่เคยจดนะลูกว่าปล่อยปล่อยเขามาถามก็ได้อะไรเจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดงวดเนี้ย
ค่ะ อืม
คนเข้ามาแห่แล้วเราจับกันไม่เป็น
หนูนี่แหละจะจดไว้แม่บัดนี้
พอดี งวดนั้นกับสี่กับสาม
ค่ะ
เราไปเก็บสามสี่มันไปออกสี่ห้าสี่ห้าสาม
ค่ะ <laughs> แม่นอยู่แม่ โอ้ค่ะ กินข้าวกับอะไรคะแม่
อ๋อต้มผักกาดดองใส่หมูลูก
โอ้ ค่ะ
ต้มผักกาดดองใส่หมู
ฝนตกไหมแม่ทางเหนือ
ไม่ห่วง เพิ่งหยุดเพิ่งหยุด
โอ
ลุยมาตั้งแต่วันที่สิบยี่สิบแปด
้
มาจนจนถึงวันที่อะไรเนี่ยเพิ่งหยุดเนี่ย
ค่ะ วันที่สิบหกแม่
น้ำ เออน้ำท่วมเบา
โอ้ยลำบากไปไหนก็เลยค่ะแม่
แต่นี่นี่อยู่สูงอยู่สูง
ค่ะ
เป็นแม่ทางเหนือหลังเขาอ่ะ
โอ้ ค่ะ เอาแม่ป่านนี้น้ำเชียร์ก็จะรบกวนแม่เท่านี้นะคะ
จ้าจ้าลูกสุขดีเนอะ
ค่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อแม่ขอบพระคุณหลายๆ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
เอาค่ะท่านผู้ชมแม่เพิ่นให้เพิ่นเว้าดีๆค่ะท่านผู้ชมอันเพิ่นโทรมาบอกน้ำเชียร์ งวดว่าหันพุธพุธมันต้องติดสอง นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียร์ก็ลืมเพิ่นเว้าว่าหันนี่ เอ่องวดนี้ออกวันศุกร์ ศุกร์สามศุกร์เก้าค่ะท่านผู้ชมศุกร์สามศุกร์เก้าค่ะ เพิ่นจับกูให้หกหกหกสามหกเก้า ตัวเด่นเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมหกกับศูนย์ ค่ะหกกับศูนย์ ค่ะน้ำเชี่ยได้ยินข่าวมาว่า อ่า ศูนย์สิมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมศูนย์สิมาแล้ว ค่ะ ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าสายวิ่งสายสายหลุด เกาะแม่ทางเหนือไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมเกาะเพิ่นไว้ค่ะ เพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยไปสรุปอ่าเพิ่นเข้าหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม อ่าสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้
เพิ่นยังท่านสิใส่ข้างๆเนาะ
ครับ ติดหินกาบ
หินกาบ งามบ่ค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
เพิ่นท่านได้แต่ง
มังกรครับ
มังกรขาบแก้วน้ำเชี่ยเรียกเอาเป็นสีเขียว ค่ะ เฮงๆปังๆเด้อ หน้าที่การงานค่ะ